สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะมื้อนี้ทองมีสามดาวกับสิพาท่านผู้ชมมาหา คุณยายประไพสายจวดค่ะ คุณยายประไพสายจวดเพิ่นฝันว่าได้ไปเฮือนหลังเก่า ไปหาคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเพิ่นฝันว่าจังใดได้เลขดีเด็ดเด็ดตัวใดก็รอไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่เขามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆเด็ด จากช่องทองมีสามดาวค่ะ ไปฟังคุณยายประไพสายจวดพร้อมๆกันเลยค่ะ
คลิปของคุณแม่ก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วถูกอกถูกใจเนาะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
เพราะว่าได้ยินแต่เสียงหัวก็ชื่นใจนะครับ เป็นกำลังอีกทางหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมที่เฮาเวลาเฮ็ดงานเครียดๆเนาะอ๋อบ่เป็นหยังดอกสร้างเขา
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่เนาะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับเนาะ
ะคุณแม่
ครับโอ้คุณแม่
สวัสดีค่ะ
ฝากร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง
มาติดตามความฝันครับผมมาติดตามความฝันคุณยายประไพ
ถูกลอตเตอรี่เด้อคุณแม่ อยากเสนอนเสนอนเนี่ยนะครับจักหน่อย
สายจวดคุณแม่ไพ่
มันแม่มันลืมแล้วบ่ความฝันก็ได้
อ้าวมันจะเรื่องจังไหนเรื่องนี้ความฝันจังไหนมันจะเรื่อง
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมนะแป๊บหนึ่งเอา
ตอนนั้นกับหลานสาวนี่บ่
แม่น
โอ
ฝันนี่นี่ล่ะอีนี่ขี่ช่วยเว้ย
้ ครับฝันว่าจังไหนแน่คุณยายงวดนี้
โอ้ยก็สิว่าตัวซะเนาะ
บ่ว่าดอกครับ
ก็บ่ได้ตัวกันเนาะ
ครับ
อันก็อยู่กับไปเนาะอันแม่แม่เพิ่นก็อันอันกับกับผู้เก่าล่ะบัดนี้ว่าโอ้กูเมื่อบ้านก่อนนะเมื่อบ้านหาแม่ เมื่อบ้านหาแม่เพราะว่าแม่ เขาชวนเจ้าของไป เจ้าของก็บ่ได้ไปนำเขา
ครับ
จักสิพันเอาเอาตัวเลขเอาบ่ได้เลยเนาะอันเอาเอาเอาบ่ได้เลยเนาะ
ฝันมาเมื่อบ้าน
อันว่าเมื่อบ้านเก่า เมื่อบ้านบ้านของบ้านบ้านแม่อีหลีนี่ล่ะ
บ้านเลขที่คุณครับแม่ใหญ่
บ้านเลขที่เก่าน่ะมันตัวใดแล้ว ของแม่น่ะแม่ก็บ้านเลขที่ของอีแม่อีหลีน่ะมันบ้านบ้านอยู่พุ่นอำนาจเจริญ
โอ้คุณยายเป็นคนอำนาจเจริญ
แม่มาสิเมื่อบ้านเพิ่นสิเมื่อบ้านเพิ่นบัดนี้ก็ว่า ตื่นพอดี ตื่นมาว่าเอาอันอันอันอีนางอันนี้มันก็ยังยังไปนำแม่อีกอยู่ได
โอ้หลานสาวนี่หลานสาวผู้นี่
จ้า จ้า
ก็ได้ไปนำคุณยายคือกัน
จ้าแต่ใส่ซะเนาะ
ครับ
อันแต่เป็นตัวเลขซะเนาะ
ครับ
ครับ
อัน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 ตัวนี้สิไปเอาตัวเลขซะไหนอันเจ๊ก็ว่ามันมันสี่เกต
สี่เจ็ด อืม ครับคุณแม่เป็นแปลให้เนาะพอเทืองเนาะ
สี่มาแต่ไสคุณยายเจ็ดมาแต่ไส
สี่กะอัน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 ย่านี่เป็นสี่อีนางนี่มันเป็นเป็นเด็กน้อยมันก็แปลใส่หนึ่งไปซะเนาะหนึ่งสี่เจ็ด
อืม โอ้หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดครับ
แต่ว่าบ้านเลขที่นี่จำบ่ได้
หนึ่งสี่
บ่
แม่นบ่
เจ็ด
ได้แล้วบ้านอยู่อำนาจเจริญ
เอาก่อนคุณยายคุณยาย คุณยายเกิดอยู่อำนาจได้เกิดอยู่อยู่ไส
มุกดาหารค่ะ
คุณยายเกิดอยู่อำนาจ
ออกจากมุกดาหารออกไปหนึ่งมันสามสิบกิโลบัดนี้แม่นี่มาเป็นบ้านใหม่
โอ้เพิ่นมาใหม่ๆ
บ้านใหม่ แม่ก็ยังบ่ตายที่มาถามอายุกันตอนนั้นน่ะเด้ออันอันพ่อประเทืองเนาะตอนนั้น
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้นั่นก็ว่ามั่นใจใส่อยู่หนึ่งสี่เจ็ด
โอ้หนึ่งสี่เจ็ดที่คุณยายมั่นใจเนาะ
แม่
เพราะว่าเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งคุณยายก็เป็นสี่
อันอันอีนางอันนั้นล่ะอีนางย่างเขาเฮือน
<laughs> หลานสาวเพิ่นครับ
อืม
อันท่านมาได้ก็ช่วยช่วยเลยอี
หลานสาวคุณยาย
ฝันเห็น
แน่
นี่ช่วยมันว่า
เด็กหน่อยค่ะ
<laughs> ช่วย
มันพันมาได้ก็ช่วยช่วย
ก็บ่ช่วยได้งวดหนึ่งหันก็ยังฝันก็ยังบอกอยู่ในเก้ากับ
หวดว่าหันกระเถิกอยู่เลยค่ะ
หกตัวเดียวกันเก้าสามก็เป็นหกสามก็แม่นตัวเห็นบ่
คุณพ่อประเทือก็บอกว่า
มันก็ถืออยู่นี่เนาะ
ห่วยที่นอพอนอ
แม่นคันอวยลงมันก็ถือคนนั้นตัวก็ยังว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็บอกอยู่
ว่าจังใดก็ว่า
กันผู้ใดอวยหัวเก้าเป็นเลขหกก็ถือกันตัวเก้าสามสามเก้าหกสามสามหกเนี่ย
เป็นหก ก็สามหกกันดิ
เนาะคุณยายเนาะ
พอประเทืองบอกอยู่ไหนเนาะอวยขึ้นเด้อเพิ่นว่าอวยบ่เป็นเนาะ อวยแบบใดล่ะ
เอาก็ต้องจับ
หมุนหมุนหมุนเกินหมุนเด็กเก้า
เอาก็ต้องจับจุด
หมุนขึ้น
เอาก็ต้องจับจุดเอานะครับท่านผู้ชมเนาะบ่แม่นว่าเขาจะซื้อใดซื้อนั่น
แมน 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 แค่เห็นนั่นล่ะ
บ้านเลขที่อยู่มุกดาหารบ้านเลขที่เท่าไหร่คุณยายจำได้บ่
มันเลขที่มุกดาหารบอก
ครับ กับบ้านคุณยายเคยอยู่นั่นล่ะ
มัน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 ยายอยู่ หนึ่งสาม
โอ้ตัวเดียวนี่หนึ่งสาม
หนึ่งสามตัวเดียว
บ้านเลขที่หนึ่งสามสมัยคุณยายอยู่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
บ้านเลขที่หนึ่งสามค่ะท่าน
ยังอยู่เสมอเนี่ยก็ยังหนึ่งสามอยู่คือ
โอ
ผู้ชม
เก่าบ้าน้เก่า
มันก็ต้องถามบ้านเก่านั่นล่ะบ้านคุณ
หนึ่งสาม
แม่น
ยายเคยอยู่นั่นล่ะคันบ้านใหม่ของแม่ก็จัก
แม่น
นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม เลขคุณยายประไพสายจวดเด้อค่ะ หนึ่งสี่เจ็ด สองสี่เจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งสาม งวดประจำวันที่ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาติดตามช่องทองมีสามดาวเด้อค่ะ ที่ขาดบ่ได้ก็ขอขอบคุณคุณยายประไพสายจวดเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขดีๆเด็ดกับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะเฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนในพศ หกหายเด้อค่ะ โชคมันมานๆค่ะ